ดีใจที่เห็นรอยยิ้มน้องๆ ดีใจที่เห็นน้องๆ กล้าแสดงออก
สิ่งที่น้องๆทำอะครับสร้าง motivation หรือแรงจูงใจให้กับ นักเรียนคนอื่นๆได้ดีเลยอะ
โครงการสนับสนุนนักเรียนสร้างพื้นที่ปลอดภัยโอบรับความหลากหลายทางเพศ โดย Save the Children Thailand ร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร โรงเรียนนำร่องทั้ง 4 โรงเรียนนะคะ ได้จัดกิจกรรมอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ใน 1 เทอมที่ผ่านมา ซึ่งทาง Save the Children Thailand นะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเห็นความตั้งใจของน้องๆ อย่างมากนะคะ ในการทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนบ้านแล้วก็ชุมชนของตัวเองเนี่ยค่ะ ปลอดภัยแล้วก็โอบรับความหลากหลายทางเพศนะคะ
ผมเชื่อว่าเยาวชนครับเป็นบุคคลที่สำคัญในสังคมนะครับการที่เยาวชนจะเติบโตมาเป็นคนที่ดีได้ในสังคมนะครับก็ต้องได้รับการพัฒนาและเรียนรู้นะครับผมก็เชื่อว่าโครงการที่ Save the Children Thailand ทำณวันนี้ครับเป็นโครงการที่จะสนับสนุนพัฒนาต่อยอดเด็กๆ ให้ก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ครับ
L เลสเบี้ยน หญิงรักหญิง
เกย์ G หรือว่ากลุ่มชายรักชาย
B ไบเซ็กชวลคนที่ชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิง
เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า LGBTQ นี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นการสร้างความเข้าใจกับ บุคลากรที่โรงเรียนด้วยคุณครูทุกท่าน
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมสุด
ได้มาเปิดมุมมองใหม่กับเพื่อนใหม่ๆ เปลี่ยนไปมากเลย ลดการบูลลี่เยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยเหยียดเพศเหมือนแต่ก่อนแล้ว ให้เราได้มีความมั่นใจ ให้เราได้เฉิดฉายในโรงเรียนได้ ได้เป็นตัวของตัวเอง
ดีใจที่เห็นรอยยิ้มน้องๆ ดีใจที่เห็นน้องๆ กล้าแสดงออก กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญในการส่งเสริมความเสมอภาค การเปิดรับความหลากหลายจากทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนแก่นทองอุปถัมภ์สำนักงานเขตประเวศกรุงเทพมหานคร เราจัดกิจกรรมด้วยกันทั้งหมดนะครับ 2 วัน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 นั่นเองนะครับ โดยที่พวกเรานะครับจัดกิจกรรมในรูปแบบของการประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยการให้น้องๆนะครับมีส่วนร่วมเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศนะครับ
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับ กิจกรรมที่ 5 การสื่อสารถึงผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ พวกเราสภากาแฟนะคะทำกิจกรรมให้น้องๆ แล้วน้องๆ มีความตั้งใจกันมากเลยค่ะ น้องๆ สนใจกิจกรรมที่พวกหนูสานต่อให้ค่ะ กล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าแสดงออก มั่นใจในตัวเองเยอะๆ ไม่กักกันที่ตัวเองเป็นแบบนี้ค่ะ
ดีใจที่มีโครงการต่างๆ เข้ามาทำให้เด็กๆ กลุ่มนี้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เป็นนำที่ดีที่จะ ไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมต่อไป
สิ่งหนึ่งที่เขาได้ก็คือเรื่องของทักษะในการที่จะนำความรู้ไปถ่ายทอดกับน้องๆ
มันไม่ใช่แค่กิจกรรมที่เราสร้างความเข้าใจแค่ในโรงเรียนอย่างเดียว มันกลายเป็นว่าความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศเนี่ยส่งต่อไปถึงการใช้ชีวิตใน ชุมชน บริบทรอบบ้าน หรือแม้กระทั่งในครอบครัวเอง
ทุกคนมีสิทธิ์ เรามีสิทธิ์และก็เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วต้องอยู่ในสังคมด้วยความเข้าใจกันทั้งหมด
ทุกคนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าพวกเราจะเป็นอะไรจะประพฤติอย่างไรนะครับ
Save the Children Thailand ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ การมีพื้นที่ที่มันปลอดภัยอะค่ะแล้วก็โอบรับความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะเป็นผลดีนะคะ ทั้งกับตัวเด็กๆนักเรียน กับตัวผู้ปกครองนะคะ กับตัวครูผู้บริหารหรือว่าคนในชุมชนทุกคนนะคะ ถ้าสังคมเราเนี่ยสามารถโอบรับความหลากหลายได้อย่างเข้าใจ เป็นสังคมที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ส่งเสริมสิทธิให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ